งานพี่น้องมื้อนี้ ไคดอกมื้อนี้ ได้อันนี้อยู่ มื้อนี้บ่มีดนตรี เมื่อวานนี้เพิ่นเปิดดนตรีเบิดมื้อเบิดเว็น
เอา
โอ้โหลี งานแห่ เอ้ย งานแต่งเพิ่น มื้อนี้บ่มี
เต้นจนเมื่อย
ถ่ายคลิปได้ วานนี้เต้นจนเมื่อย เต้นอยู่เทิงกี้นี่ล่ะ บ่ได้ไปเต้นนำเพิ่นดอก มื้อนี้เลยได้ถ่ายคลิป โอ้ มีแต่ขี้เลื่อย ไปตัดไม้มื้อเช้า
มาตัดสองทางเนาะ
ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้แหละ ได้มื้อละเล็กละน้อยก็เอา คันบ่ตกงานก็บ่ได้ต่ำหูก ตกงานเลยได้ต่ำหูก
มีอาชีพให้ทำ
อุ้ย โอ้ย แว่นตาก็อยากตัดใหม่ ขายได้ก่อน ตัดแว่นตา ขายสิ้นตรงหนึ่งเลยจั่งสิได้แว่นตาอันนั้น 400 เอาแต่เช้านี่ก็ได้ มันบ่เมื่อยบ่ล้า สมหน้าแต่เมื่อวานนะ เพิ่นเปิดเพลงบ่ได้ฮ้อง ฮ้องก็ยังไคกว่านี้ ยามเพิ่นดับเพลงจั่งค่อยฮ้อง ฝนตกมานี่ก็เซาฮ้องดอก หน้านี้หน้าฤดูวางไข่ของเขา เขาก็เลยฮ้อง วัดแฮงบ่ได้ มันบ่พอ วัดแฮงอะถืกเพิ่นจ่มให้ มันบ่พอตรง เสียงรถอีแตน แล้วก็ไปงาน แล้งกะแล้งคักปีนี้ ป่านนี้ยังบ่ทันตกอยู่ฝน ก็ดังคักสาม มาหากันเลย พวกคาก พวกคาก ให้เบิ่งลายหมี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นหมี่หยังบุ บ่รู้จักดอก
หมี่ขมเจ็ด
เพิ่นว่าหมี่ขมเจ็ดว่าซั่น ตำได้ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้จบส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่